เคก็ <coughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะ ก็พบกับผม Zero Sonic วันนี้ผมก็จะมาสอนทิปเล็กๆเกี่ยวกับ Sony Vegas นะ ในการทำให้คลิปมัน slow motion หรือเร็ว แต่ไม่ใช่การแบบ ยังไงวะ เดี๋ยวขอ import media ไปก่อน อ่า เดี๋ยวต้องมี video footage มาก่อน เอ๊ะ อะไรนี่วะ เนี่ย อันนี้ก็ได้ โอเค ปกติคุณจะทำโดยการลาก กด Control ค้างไว้แล้วก็ลากคลิปไปใช่ไหมฮะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะช้าเร็วแหลกๆใช่ไหมฮะ โอเค แต่ว่าผมจะไม่ได้สอนแบบนี้ นะ โอเคนะฮะ นี้มันจะเป็นการทำสโลว์แบบ ธรรมดา ผมจะมาสอนให้เป็นอีกขั้นหนึ่งอะให้คลิกขวาที่วิดีโอของเรา ไปที่ เอ่อ อะไรวะเนี่ย กรุ๊ป สวิตช์ เช็ค อ่ะ นี่นี่ insert slash remove envelope เข้าแล้วก็เข้า velocity นะ ก็จะเป็นเส้นเขียวๆตรงนี้มา นะ เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ถ้าเราต้องการจะต้องการให้คลิปมันสโลว์นี้ให้ดับเบิลคลิกที่เส้น อ่า ก็จะเป็น ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นเส้นลงมาอย่างนี้ โอเค ให้เราดับเบิลคลิกสองจุดเลย ปึ๊บ แล้วก็ แล้วก็ อันนี้ อันนี้คือประมาณนี้พอ ถ้า ถ้าลงมาก มันจะสโลว์แบบเหมือน มันจะ จะ มันจะเหมือนแหลกเลย นี่ปั๊บ ปึ๊บ แล้วก็ น่ะ ก็ลองดูผล ปึ๊บ แล้วเนี่ย ก็จะเล่น ปึ๊บ แล้วก็จะ จะสโลว์ ปึ๊บ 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 เห็นไหม ก็เป็นการ advance เข้าได้อีกขั้นหนึ่ง แน่ ฟึบก็จะ ฟึบ slow แล้วก็เร็วเหมือนเดิมแน่ ก็วิธีนี้เป็นขั้นที่ advance นิดนึง อืมก็ทำไม่ยากนะก็ สามารถ ไปปรับใช้ แล้วก็ปรับใช้ได้กับวิดีโอของคุณ ฟึบแล้วก็จะ slow ฟึบแล้วก็ปกติโอเค นะ วิดีโอ ทิปนี้มันก็มีแค่นี้แหละ <laughs> หรือถ้าใครจะสะดวกก็จะกด Control แล้วก็ลากไปก็ได้ อันนี้คือการ ปรับสามารถ custom ได้แบบ ว่าจะเลือก slow ตรงไหน โอเค นะวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนกับทิปเล็กๆนี้ หวังว่าคงจะไปใช้กันนะ โอเค บ๊ายบาย